บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสิเทวานารายปารเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกะสมุทธาภูตุง คังคาจะสะพัมมะชัยยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณีธารณีอุทธิอุทธีนาทินาที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนารชี ชัยยะชัยยะคัมภีระสมภีนาเคนทนาคีปิศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสตา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันโทชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุรงสุการะภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินารดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธารณีตะเรสัทธาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธารณีสันตินสัทธา ชัยยะชัยยะมังการรัญญาภวะเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพเมนทคนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพมมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอักขิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวัน ตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคะลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิ มะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาภมะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเต ปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลสะจัปปะปิมัตโตปาราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลสะจัปปะปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจะปาปิมัตโตปาลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพมะคณามเหสิโน ชัยยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวัง ตวังวิชโยโหหิชัยสุชัยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากปโตปโมตติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขาโนสุมุหุโตจะสุยิปทัง พมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัตถรัตถสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหะสัพเพหิยติภิสุนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพตารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปทานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสธาตุธรรมติตตธรรมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติ อุตตนิกโรติสพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามัตตาสัพเพสังขาราทุกขติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติ วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามัตตาสพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติ วิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทมะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนา นวัคคเมยยนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ควร ไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตัตถะตัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคณะปัญจ บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง <coughs> วัตตะ <coughs> วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโย อจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน อลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันตุ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมาริสาเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิภเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตาธิกายุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยสุขิตาหุนตุสุขาปมุญจันตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปกาเลโพธิกาเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงการนเตทาวิหารมันทะเล เทราจมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนาปะ ทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขายังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคคาราสังโฆโหตุสัมมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน อุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตจังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะ <coughs> ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา <coughs> เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิ สัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาตานังททันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพ เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตตาปัญเจกานันจยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปตตาปัญเจกานันจยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตตาปัญเจกานันจยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตตาปัญเจกานันจยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตตาปัญเจกานันจยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปตตาปัญเจกานันจยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภารปตตาปัญเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยภยันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทางฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุเทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ